อ้าว my god
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนไพ่มันมีหลายใบไม่ซ้ำกัน ทีนี้ผมอยากให้ใครก็ได้หยิบไพ่ผมใบหนึ่งครับ หยิบไปเลยครับ
อ่ะ จมมัม
ตัวมัมหยิบ
ดูแล้วจำไว้ครับแล้วก็โชว์ให้กล้องดูด้วยครับ
อ่ะช่วยให้กล้องดู
โอเคครับ
อ๋อ
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเห็นได้ไม่เป็นไร อันนี้เป็นเลข10โพธิ์ดำดังนั้นในเมื่อผมเห็นแล้วว่าเป็นเลข10โพธิ์ดำดังนั้นผมจะทำให้เลข10โพธิ์ดำเนี่ยมีแค่ใบเดียว ช่วยเซ็นชื่อลง บนหน้าไพ่ผมเลยครับ เซ็นตัวใหญ่ๆแล้วที่ผมไม่สามารถโกงได้ครับ เซ็นมีใครเซ็นอีกไหมครับเซ็นอีกก็ได้ครับ
เซ็นเพิ่มอีกคนหนึ่ง
โอเคครับ เท่ากับว่าดังนั้น10โพธิ์ดำเนี่ยจะมีแค่ใบเดียวในโลกเพราะว่ามีลายเซ็นของ พี่ทั้งสองคนอยู่โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะเอา10โพธิ์ดำเนี่ย ทำอย่างนี้ครับผม ผมจะทำการ พับไว้ โอเคครับ ช่วยหนีบไว้อย่างนี้ครับผมถือไว้ตลอดเวลานะครับ ดีมากครับผม แล้วผมก็จะมีไพ่อีกใบหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เป็น ควีนโพธิ์ดำผมก็จะเซ็น ควีนโพธิ์ดำลงไปครับ ประมาณนี้ กล้องเห็นไหมครับ วันนี้ผมจะมาเสนอเรื่องของอะไรนะครับโจรมือเขาเบามากใช่ไหม
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตกันควีนของผมนะครับ ผมก็จะพับเหมือนกัน ครับ ถ้าโจรจะขโมยใบเนี่ย เขาจะมือเบาและเร็วมากแต่ผมจะทำแค่นี้ดูนะครับ ไพ่ที่ถือในมือเลข10ใช่ไหมครับโพธิ์ดำมีลายเซ็นด้วยผมไม่สามารถโกงได้แน่นอน ถ้าผมขโมยได้จริงๆดังนั้น10โพธิ์ดำมันต้องอยู่ที่ผม
เอา
อ้าว
แล้วถ้าผมสลับแล้วในมือนั้นต้องมี
โอ้ Queen
เปิดเลยครับต้องมีลายเซ็นผมด้วยถ้าเป็นควีน จริงๆ
อ้าว my god
เฮ้ย
ทำได้ยังไงอะหนูถือหนูยื่นให้เขาเหรอ
เฮ้ย เลิศ